คือองค์เก่าอยู่บ่ทันเปลี่ยนผู้โคตรใหม่แหม
โอเค
มือท่วมมือเถอะพวกนี้มาปานนัดตั้งเทิงไปเถอะ
มือโชคไว้มือโชคปู
ไปเถอะไปสูงเถอะว่าซั่นมันสิสูงบ่ได้ว่าซั่นบัดสูงแล้วแล้วว่าบ่มีฮอดพุด
บัดนี้ลูกพ่อห่วงที่ลุงเป็นแสน
พิสูจน์กันเอาเอง
เฮ็ดให้แม่เบิ่งว่าซั่น
เฮ็ดแล้วก็ซื้อโลด
ได้แล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางมาตามแนวทางปู่ขาวผมยาวนะคะ วันที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่กะให้นะคะ แนวทางเจ็ดแปดตรงๆไม่ได้กลับเลยนะคะสำหรับแนวทางของปู่ผ้าขาวผมยาวเนาะค่ะ นี่นะคะสถิติงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้เจ็ดสามแปดตัดออกมาก็เจ็ดแปดนะคะ ตรงๆนะคะ สำหรับแนวทางในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ปู่ ขาวผมยาวเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันนะคะ
วางไหนอีเจ็ดแปด
<laughs> เจ็ดแปดตรงๆเลยเนาะค่ะปู
มันก็ออกอีหลีได้ล่ะบ่ได้ว่ามันบ่ออก ตายแล้ว
หลักฐานไว้นี่
นี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะค่ะปู
ไปเฮ็ดหยังมันมันเรา
นี่นะคะ เจ็ดแปดสามแต่ว่ากระตัดให้เจ็ดแปดตรงๆเนาะค่ะ
ไป
ครับผม
มาครบเลยบอกค่ะปู
บ่ไต้ธูปบ่ ตอนเทียนแล้วก็ไต้เทียนแล้วก็จุดธูปเอาไป
ปูว่าปูฤาษีมาเพิ่นมาครบเลยเพิ่นเลยบอกปูเลยบอกแม่น้อยไปจุดธูปนะคะอยู่ที่หอปู่ย่านะคะ ทั้งหอไม้หอเก่าเนาะค่ะ ปูมานะคะ
มีบ่ล่ะก็ไป
แม่นี่ มันให้คือคือ นี่
หกศูนย์สาม
หก
หกหกหกสามศูนย์
สามศูนย์ แต่ว่ากันหมุนไปหมุนมามันก็หกศูนย์สามตรงๆว่าที่สองเจ็ดแปดตรงๆบ่ได้กลับอีกเนาะค่ะ
แล้วมันมึนแล้วเลยมันออกอีหลีเนาะเจ้าได้ออกเรียน
เลขเมื่อนบ่ปู
นะ
เลขเมื่อนบ่ครับ
เรียกว่าหนามึน
คือผมมาขอบ่พ่อ
มันหนามึนคือบักชินล่ะ เมื่อฮอดบ้านเมียยิงแขวใส่แกกแขกอยู่แล้ว
รองวดที่สามนะคะ
ครับ
วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปูจะ ให้ตัวเลขตัวใดไปเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ได้อยู่ เบิ่งเขาได้ไปแล้วเป็นเนี่ย
เห็นย่างเข้าไปดิล่ะ
มาแล้ว
อ่ะปูมาแล้ว
อืม
โอ้โอ้ มันมันก็สิบ่ถืออีกบ่คือองค์เก่าอยู่บ่ทันเปลี่ยนผู้โคตรใหม่แหม มือท่วมมือเถอะพวกนี้มาปานนัดตั้งเทิงไปเถอะ
คือ มือโชคไว้มือโชคปู
ปานนัดกันไว้เถอะ
มาพร้อมกับโชค
ฝากตอน เอฟ ซี ตัว พี่น้องทั้งบ้าน ถ้ารอคอยอยู่
กูหูเบิดแล้วล่ะ อัน ของมึงเขาเบิ่งอยู่ให้บาทนี่เขาก็เบิ่งอยู่จนได้ถามแม่น้อยเลขกูแล้วคือเขาคักแต่ป่าวะ
หรือว่าเลขมันอยากออกกล้องมันสิดอก
แม่น้อยว่าเลขมันอยากออกกล้องว่าซั่น
แม่หน่อยก็ว่าเนาะกันออกกล้องนี่แม่นรถ
พวกกัน เพิ่นบ่มาเนาะมันยังบ่เข้ามันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่เลยลงแต้มลงเลย โอ้ย เลขมันมักกล้องมันสิดอก
ล่าหน้ากล้องตีเลข
อืม
ปูอยากดัง ปูอยากดัง กล่องมามันเขาสามตัวสองตัวเนาะ
ว่าอยากดังก็ได้ดังเนาะปูเนาะ
มันเห็นไหมมันธรรมชาติ
ได้เราเด้
นั่นเห็นบอลได้แล้ว ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วเด้อท่านผู้ชม
ตัว
คือว่าเนี่ยเนาะโอ้ยลมเลย
ตัวที่สองวิ่งไปแล้ว
ลมแห้งเลย
ลมลมมา
มันก็ว่าอยู่ทั้งบ้านฮ้อนเป็นนั่งไง
ลมมาที่เราเปียงลงทางบ่
วิ่งไปไปคลองกันบานอยู่เลยเด้บาน
แม่นแม่น ช่วงค่ำน่ะ ตึงตึงมากดูว่า
อัน
ไอ้ก็ไปสุมเถอะว่าซั่นมันสิสุมบ่ได้ว่าซั่นบัดสุมแล้วแล้วว่าบ่มีฮอดฝน
บัดนี้ลม
ตึงตึง
ฟ้าห้องที่ลง แสงลงหอดพื้นเลย
แม่นแม่น เดี๋ยวมาเดี๋ยวแก่เดี๋ยวแก่มา
ลงทางไหน
ซื้อรถ
ได้แล้ว
ตัวก็บอกดีปานนั้น
ได้แล้วสามตัว
ห้า เจ็ด สอง
เอา
อืมงามคักบ่มัน
มีหยังก็
ห้าเจ็ดสองไหมปู
อืมบาไป
อืม
โอ้ยจะมันปึกเนาะบ่เรียนบ่หนังสือ
ให้ปู
อืม
มันก็คือตัวเดียวกันอยู่กับตัวทั้งหน้า
ห้าเจ็ดห้าบ่ปู
ห้าเจ็ดห้า
จากแล้วมันเบิง
พิจารณานะครับ
เบิงคือเลขสองเนาะปู
ห้ากับสองเป็นตัวเดียวกันเด้อครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันครับ แปลเอา
มันก็ดีไปนั่นตัวเลขตัวเดียวมันแปลมันหลายตัวมันก็ได้หลายตัว
ห้าเจ็ดห้านะคะ
ให้เท่านั้นเลี้ยวให้ยังหลายตัวเดี๋ยวมันหนัก
เอาแล้วรอสองตัวนะคะ
เออมันก็เอาหาเจ็ดสองมึงแหละมันจะไปโพดตัวเรียกคนละตัวกัน
ลม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี
เดี๋ยวรอสองตัว
แปลเอานำเด้อครับ
สายตาไผมันนะครับ
ฝนตกให้เลยเย็น
ตีเอาเองนะครับ
เออมันเป็นอิหยังก็บ่มีเวียคือลมได้ลมดีเลยดิ
มันลมก็จมเลย
ขี่รถมาถือว่าพัดหมวกกันน็อกเอาไปว่า
มันลมก็จมไอ้มันมันห้อนก็จมโอ้
ตายเลย
หยุดสักก่อนหยุดสักก่อนขอก่อน
มันบ่ดี
ยักบืดสักคู่สักคู่สักคู่
มันบ่ดีเว้ยห้อนก็จม
บ่โดน อีกบืดเดียว
ลมก็จม
อ่อนแบบจมจริงแต่เขาล้มมาหาก็จมอีกเขา
เออ
มันธรรมชาติในโลกมนุษย์มันบ่ชินโตบ่ชินบ่ละ เอาชินแล้วเด้
คนมันเป็นจังซี่แหละ
โอ้จริงๆมันมันล่มดีเนาะนะ ล่มดีแท้
ตกมันอยู่
ซ้ำให้ศีลมันก่อน ศีลมันบ่เข้าใจ
บอกว่า
งามบ่ศีล
งามอยู่ปัว
เอามันฝนแห้งนี่เนาะ
ล่มโพด
ใจมันบ่แห้ง
ไม่ให้กูเฮ็ดเลขวันนี้นะล่มล่ม
มันสินี่
เลขมันอยากออกกล้องที่แม่น้อยว่าหรือนี่เนาะ
ล่มปานนี้ยังเป็นโตอยู่
ครับ
มันอยากออกกล้องมัน
แต่พัดออกกล้องมาสามงวดนี่เข้าสู่งวดสั่นแม่น้อยจม
เงินตัวเลขมันอยากออกกล้อง มันอยากออกกล้องเนาะ
งามแต่แล้วแล้วบ่
อย่าละปู
แล้วนั่นแหละปู
เออแป๊บเดียวแล้วแล้ว
อ๋อ
เลขอยากดัง
อ่าเบิ่งดูว่ามันสิอยู่ในที่ว่าเลขสามตัวหรือว่าสิอยู่เลขสองตัวเท่านั้นละงวดนี้
อ้าวรถติปู
มันเลขอยากออกกล้อง
มาเบิ่งเด้อแม่น้อยเอ้ยเลขอยากดัง
เออนี่มันอยากดังอยู่แล้วล่ะ
เลขจะเป็นดาราที่เลขบ่ดาราบ่
อืมเลขอยากเป็นดาราปู
เลขมันอยากออกกล้อง
เห็นงามๆกันเลยที่ว่าบ่งาม
ชัดเจนนะคะ
เอามันชัดๆกัน
ตัวที่สองเลขสามงามค่ะ
แล้วแล้ว
เมืองบันนี้ เก้าสาม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งบาดนี้
หืม หืม
แล้วแต่พี่น้องสิตีเอานะครับ
เก้าสาม
ห่วย
จริงนะปูหันมาทางนี้มันกับเบิงคือนะปูนาง
ห้าสาม
แม่น
อยู่ทางนี้
บ่ปู
คือนั่นแหละ
หันมาทางนี้เนาะมันก็คือ
อ่าคือนั่นแหละ
ยังเขาจะเห็นเก้าสามที่ต่อให้เขาฉัน
เนี่ย
ว่าเอาตามที่ปูแล้วจะเว้าตามนั่นกับ
บ่ตามนั้นล่ะปู่
เอฟ ซีเห็นตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเอา
เนี่ย
พิจารณาเอาเอง
เนาะค่ะ
แม่น้อยเห็นตัวใดครับผม
นะครับ
หน่อยๆแล้วก็ว่าคือ แต่ว่าก็
อ้าวกูเห็นน่ะ
สองสามปะปู
โอ้สองสาม
จะบ่เบิ่งเลขสองบ่
สองสามเด้อท่านผู้ชม
สองสาม
หรือแล้วแต่พี่น้องเห็น
เจียวเก้าสามใส่พร้อมบ่ เอาใส่น้ำกันแล้วเนาะ
ก็เอาตามสายตาน้ำเนาะ
สายตาตัวเองนะครับ
เอาตามสายตาพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ จะเป็นห้าเจ็ดสองตามพี่น้องว่าก็ได้หรือสิว่าเป็นห้าเจ็ดห้าก็ได้นะครับ
อืม ปูใส่ให้น้ำเลย
อืม
เออนั่น
ไปมัน
งานแบบนี้
ปูใส่ให้น้ำ ปูเขียนให้ห้าเจ็ดห้านะคะน้ำตาเทียนแต่ว่าถ้าใครเห็นตัวไหนก็พิจารณาดูนะคะ
เขาไปขายของมันนอนตื่นขึ้น
ส่วนสองตัวนะคะสองสามนะคะสองสามหรือเก้าสาม
เงี้ยงกันมึงจะเบิ่งเด้อ <laughs> กูนี่แหละ <laughs> แต่ว่าที่ตัวใดกูบ่เว้าแล้วอาจารย์กูบ่ลงไว้ให้มึงดอกนะแต่เดี๋ยวมีที่ไปที่มาแล้ว
หกเก้าศูนย์มาที่ใส่นอปูบัตร
อ่ะมันมีที่มาของมันอยู่นั่นล่ะ
โอ้มีที่มานะครับ
ปูบอกมีที่มาอยู่นะคะ
มันที่เข้าสามมือเข้าสองเท่านั้นล่ะเหรอแต่มันน่ะมีที่มา
เลขมีที่มา
จ้ะ
มันก็มีที่เฮาบ่เห็นเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาด้วยกายที่เพิ่นก็มาบอกก็เลยจำไว้ได้อีเทื่อ
หก
นั่งหลับตาอยู่ได้ยินเขาเจ้าเว้ากันก็เลยจำเขาหูก็เลยมาเขียนให้นำ
หกเก้าศูนย์เนาะค่ะปู
อ่า
แต่ว่าเลขน้ำตาเทียนห้าเจ็ดห้านะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะสองตัวนะคะปู บอกว่าสองสามเนาะค่ะแต่ว่ามันกับเบิงคือเก้าสามนำกับพิจารณาเบิงนะคะ มีเท่านี้นะคะ เลขปู ขาวผมยาวนะคะ
โอ้ถืออีกเด้อเนาะ
ถืออีกมันบ่ครับปู
ถืออีกแล้ว
อืมปูบอกว่าถืออีกแล้ว
เรียกอยากเข้ากล้องที่ครับแม่น้อย
เลขอย่าเข้ากล้องเพื่อมนตการว่าอีหลีตัวเนี่ยเรา
เรากล้อง
มนตการหันไปเบิดแล้วแม่บ่มีโตไปแล้วเต็นจื้อตันจื้อลือแล้วแล้ว
แม่หน่อยว่าเลขมักย่องว่าซั่น
นี่เด็กกล้อง
เลขอย่าเข้ากล้องว่าซั่น
แม่น
อันบ่มีเงินให้ดอกอีนาง
ครับ
อันก็ไปซื้อหกสิบเก้าบาทเด้องวดนี้พ่อก็ให้เท่านี้แหละบ่มีแนวบอกแนวว่า
ลูกหลานมามีเงิน
อืม
ปูให้เท่าไหร่ก็ค่ะ
หกสิบเก้าบาท ให้ไปหยอดไปหากันเบิ่ง
ขันบ่มีเงิน
ซื้อหลายเลยเถอะ อันบอกอีหลามันซื้อไว้ในเด้อแม่ทัพมึงน่ะ
ครับสาธุสาธุปู
บ่ต้องซื้อหลายโตดอก ซื้อหกเก้ากับสองสามเท่านั้นละซื้ออย่างไรเดี๋ยวมันเปลืองเงิน
หกเก้ากับสองสามมาปู
หกเก้ากับสองสามนะครับ
ครับ
ซื้ออย่างไรแท้เดี๋ยวเอาเท่านั้นละเรียกบอกออกหลายตัวดอก
ครับ
บอกเพิ่นตัวใดก่อนครับปู่
เขาบอกละเศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว ปู่ว่าบ่บอกเศร้าแล้วจะให้เบิ่งเอานี่
อืม
ปู่บ่บอกก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเอฟ
เออ ปูว่าบอกแล้วนะครับปูให้พรแล้วนะ
ซี แต่ปู่ก็บอกตอนแรกแล้วว่า
งั้น ถือแล้วในนี่ถือแล้วเนี่ยแต่ที่สองที่สามพอก็บอกเท่านี้ละ
ครับ
เออในนี่ถือแล้วเด้อครับ
มีเทือทุดท้ายที่บ่เบาอีก
ค่ะ
อืม
อืม
สิสามตัวหรือสิสองตัว
ตัดเอาเองนะครับ
ที่ได้สามเมื่อได้สองก็พิจารณากันเอาเองข้อนั้น
ปูอาจจะบอก บอกชัดบ่ได้นะครับ
ครับอยู่ในนี่นี่ถือแล้วสันปูว่า
งวดที่แล้วพอก็บอกดีที่แหละบ่แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
กันบ่แม่นสามกับสองนั่นละลูกก็บอกท่านเฮ็ดเอาเองท้อยังบอกอยู่นี่แล้ว
อ่าพี่น้อง
ได้บอกคักหลายเหลือ